สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุม Aquarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ The Hierophant เก้า ดาบ เก้า ไม้เท้า สิบ ไม้เท้า เก้า ถ้วย หนึ่ง ดาบ สาม ดาบ หนึ่ง ถ้วย ราชินีถือไม้เท้า หก ไม้เท้า ตัวตนช่วงนี้ค่อนข้างจะดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อยรีบร้อน ไม่ค่อยรีบเร่ง แต่ก็มีความกังวลวิตกอยู่ภายในจิตใจ หรืออาจจะมีอะไรที่คิด เยอะคิดมากคิดมาย อาจจะยังแก้ปัญหาไม่ตกหรือเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดไม่หยุด พยายามจะช่วยแก้ปัญหาให้ หาวิธีทาง หรือหาวิถี หาทางต่างๆ ให้กับคนอื่นเพื่อที่จะให้คนอื่นรอด หรือว่าคนอื่นปลอดภัย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาของตัวเองเลย ชอบเอามาขบคิด การเรียน การศึกษา ดูเผินๆว่าง่าย ดูแล้วทำได้ เข้าใจ แต่จริงๆแล้วก็มีเยอะที่ไม่เข้าใจ เราก็ยังพยายามที่จะเปลี่ยนผ่านไปหรือลืมไป แต่ก็ต้องพยายามหาคนมาช่วยติว อ่านหนังสือเพิ่มเกินเวลา หรืออาจจะต้องไปเรียนเสริมแล้วล่ะ ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าถ้าปัญหาใหญ่ผ่านไป เรียนเข้าใจแล้ว แต่ก็จะเจอเรื่องจุกจิกอย่างอื่นเข้ามา อย่างเช่นการส่งงานหรือการสอบ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ เศรษฐศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพดูเผินๆแล้วเหมือนสบาย ไม่ค่อยทำอะไรมาก แต่จริงๆไม่ใช่เลย อาจจะมีกระบวนการขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะ มีความละเอียด แล้วก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมาย มีทั้งปัญหาจุกจิก แล้วก็ปัญหาใหญ่เป็นปัญหาระยะยาว หรืออาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้สักที ค่อนข้างที่จะต้องพยายาม จัดการกระบวนการขั้นตอนให้มันเรียบร้อยกว่านี้ หรือปราณีตมากกว่านี้ หรือลดกระบวนการขั้นตอน เพื่อให้เกิด เอ่อ ความเสียหาย หรือเกิดอะไรที่ทำให้มีปัญหาจุกจิกกวนใจ การงานอาชีพที่ทำอยู่ หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักวางแผน นักวิเคราะห์ นักเก็บข้อมูล นักสถิติ นักวิจัย เจ้าหน้าที่หรือพนักงานหรือ เอ่อ บุคคลที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม จะทั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นงานที่ขั้นตอนกระบวนการค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าทำอยู่คนเดียว ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ หรือเป็นเจ้าของโครงการเจ้าของโปรเจกต์ต่างๆ ผู้ดูแลโครงการ นักวางแผน นักจัดการงานทั่วไป นักบริหาร นักแก้ปัญหา นักให้คำปรึกษา ครู อาจารย์ นักติวเตอร์ นักสอนพิเศษ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ากำลังศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น ซึ่งค่อนข้างจะวิชาการเยอะแยะมากมาย การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเป็นเงินประจำ ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็ไม่มีเหลือเก็บ ให้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของความจุกจิกของงาน หรืออาจทำงานเสียหายแล้วต้องชดใช้ อาจจะต้องบ่อยครั้งหรือเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างน้อยแต่บ่อยครั้ง ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยงและไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ควรจะเสี่ยงทุกชนิด ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะวางแผนการใช้จ่ายแล้วก็มีความระมัดระวังสูงเพื่อที่จะไม่เสียเงินเสียทอง สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่อาจจะเป็นคนที่หวั่นวิตกง่าย ตกจริตง่าย ตกใจง่าย หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของตัวเอง บางทีไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน อาจจะทำให้ ระบบประสาทหรือความคิดหรือความวิตกกังวลนี้ไปรบกวนในการนอนหรือการพักผ่อน หรืออาจจะทำให้ เอ่อ เกิดอาการเหม่อลอยหรือตกใจได้ง่าย ควรจะปล่อยวางบ้าง เรื่องอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะมาขบคิด ถ้าเป็นปัญหาของตัวเองค่อยแก้ปัญหา แล้วก็ต้องแก้ในช่วงระยะเวลาที่ไม่ใช่เวลาพักผ่อน ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยังไม่พบเจอเจอใคร ยังไม่อยากจะมองหาใคร หรือไม่อยากสนใจใคร ค่อนข้างที่อยากจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจแก้ปัญหาของตัวเอง อยากจะให้ปัญหาหมดไป ไม่อยากจะเพิ่มภาระหน้าที่หรือเพิ่มใครมาดูแล หรือมาเป็นปัญหาให้กับตัวเอง ช่วงนี้ก็ยังอยู่นิ่งๆ ทำงานไปเรื่อยๆ แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หวานชื่นกันดี มีขุ่นข้องหมองใจกันบ้าง ขัดอกขัดใจกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องงาน วางแผนเรื่องงาน ช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องงาน พยายามที่จะให้งานประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งคู่